สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่เพ็ญพาฝรั่งลุยอีสานค่ะ อยู่กินยังไงมาชมกันเลยค่ะ
มาถ่ายรูปด้วยกันนี่มาถ่ายรูปด้วยกันนี่ เพิ่นเอาศอกเพิ่นเอาศอกเอ๊ะถ่ายรูปด้วยกันนี่ถ่ายรูปด้วยกันนี่เอ๊ะ
แม่เพ็ญกับคุณแฟนได้มาถึงบ้านตี 2กว่าค่ะเพื่อนๆ นั่งแท็กซี่มา เหมาแท็กซี่จากกรุงเทพ พอมาถึงน้องแมวก็ต้อนรับแต่เช้าเลยค่ะ น้องแมวของเพื่อนบ้านแต่เขามาอยู่ด้วยเป็นบางครั้งบางคราวค่ะ พอสายออกมาหน่อยหลังจากที่เราได้พักผ่อนนิดนึงแล้วก็ตื่นแต่เช้า ไปซื้อข้าวของมาบูชาหรือว่ามาบอกกล่าวแม่พระธรณี และขอบคุณกับความอุดมสมบูรณ์และผาสุกทุกอย่างที่ให้มา แล้วก็ให้ความปลอดภัยโชคดีปลอดภัยค่ะ เป็นการบอกกล่าวแม่พระธรณี ความเชื่อของชาวอีสานหรือว่าที่บ้านแม่เพ็ญเองค่ะ
ตอนนี้ก็ว่าแม่พระธรณีเสร็จแล้วค่ะ ท่านก็กำลังจะมารับเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวจะได้ไปไหว้บรรพบุรุษของเราอีกทีหนึ่งค่ะ นี่ก็เตรียมเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ค่ะ มาเยี่ยมพ่อแม่ เลี้ยงของหวานของคาวน้ำแดงและไก่ เลี้ยงให้พ่อให้แม่ได้กิน บรรพบุรุษของเราได้กิน เดี๋ยวจะจุดธูปจุดเทียนแล้วค่ะ
พอเราได้เลี้ยงแม่พระธรณีแล้วเป็นการบอกกล่าวขอบคุณและขอพร เพราะว่าเราจะไม่ลืมบุญคุณแม่พระธรณีเลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วแม่เพ็ญกับญาติๆหรือว่าพี่น้องของเราก็จัดโต๊ะไหว้คุณพ่อคุณแม่และบรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้ว แล้วมีพี่ชายคนโต คือเราจะเป็นลูกครึ่ง เราพ่อเดียวกัน แต่ว่าคนละแม่ค่ะ เราจะรักกันและนับถือกันตั้งแต่เด็กมาจนโต แกมาเยี่ยมบ่อย เวลามีอะไรแกก็จะมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญเล็กๆน้อยๆ หรือว่าไม่ทำบุญก็ตาม ตอนพี่สาวยังมีชีวิตอยู่ แกก็มาบ่อย เรารักกันมากค่ะ และติดต่อกันตลอดเวลา เราอยู่คนละหมู่บ้าน แกจะนั่งรถมอเตอร์ไซค์มา หรือไม่งั้นก็มีรถส่วนตัวของแกเป็นรถกระบะเล็กๆค่ะ และตอนนี้เราก็ได้เริ่มไหว้แล้ว แล้วก็จะมีพี่ชายคนรองลงมาตามมาด้วย แกก็อยู่คนละหมู่บ้านเหมือนกันค่ะ แกต้องนั่งมอเตอร์ไซค์มาหรือว่ารถประจำทาง ตอนนี้กำลังเดินทางอยู่ เมื่อได้เวลาแล้วเราก็เริ่มจุดธูปเทียน แล้วก็เป็นการบอกกล่าวก่อนที่แกจะมาเพื่อการไม่ให้เสียเวลาค่ะ แกอาจจะมาสาย พอแกมาแล้วแกก็จะมาสมทบค่ะ
มาอยู่มาเยี่ยม ยาม
เป็นการบอกกล่าวและก็บอก
มาอยู่แม่เป็นมาพัก่มา
คุณพ่อคุณแม เจ้าที่เจ้าทางณสถานที่นี้ด้วย
ก็ขอให้เขา ทุกคน
ว่าแม่เป็นมากับ
ที่ปฏิบัติดี
คุณแฟนแล้วขอความคุ้มครองปกป้องคุ้มครองฝากลูก
สิ่งดี อยู่ในเหตุการณ์ที่ดีเจอสิ่งดี
เป็นลูกเป็นหลานอีกคนหนึ่งเหมือนลูกหลานตัวเองเป็นการบอกกล่าวและเป็นการ
ปลอด สิ่งร้าย สนับสนุน
เคารพต่อบรรพบุรุษของเราว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลง
การที่ดีลำด้วย
แม่เพ็ญก็ได้นั่งสวดมนต์ค่ะ ตอนที่ธูปยังจุดอยู่ ก็จะนั่งอยู่ตลอดเวลาจนธูปหมดถึงได้ขออำลาท่าน และช่วงนั้นแม่เพ็ญได้สวดพระมหาจักรพรรดิ3จบ ให้ ดวงจิตวิญญาณของคุณพ่อคุณแม่และบรรพบุรุษของเรา ช่วงนั้นแกจะมารับ แล้วก็เป็นการสวดมนต์เปลี่ยนภพภูมิ ให้บรรพบุรุษของเราผู้ล่วงลับไปแล้ว ให้อยู่ในภพภูมิที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ตอนนี้คุณแฟนก็กำลังนอนอยู่ค่ะ เพราะว่าเราตื่นขึ้นมาแต่เช้า มาถึงตีสอง แล้วก็ได้คุยกับญาติโยมที่บ้านก็มีน้องสะใภ้ เราก็นอนกันเช้าค่ะเพื่อนๆ แม่เพ็ญมีคำอธิษฐานเยอะเลยค่ะ นั่งอธิษฐาน นานเลย ที่นานนั้นเพราะว่าแม่เพ็ญได้สวดมนต์ด้วย สวดมนต์เสร็จแม่เพ็ญก็อธิษฐาน อธิษฐานแล้วก็ขอพร ขอพรให้ตัวเอง ให้ครอบครัว ให้บรรพบุรุษ ให้ลูกๆ ให้ทุกคนสถานที่แห่งนี้ อย่าได้มีสิ่งรบกวนเลย เพราะว่า ความเชื่อของเรา เราก็เชื่อว่าที่บ้านนอกนะคะ คือมันจะมีดวงจิตวิญญาณ ที่มารบกวนคนที่อยู่ในบ้าน ก็ขอความคุ้มครอง ขอความป้องกันจากบรรพบุรุษ เมื่อเราเลี้ยงบรรพบุรุษของเรา บรรพบุรุษของเราก็จะมีพลังที่แข็งแรง มีพลังมีฤทธิ์มีเดชค่ะ ความเชื่อค่ะเพื่อนๆ แล้วเขาก็จะสามารถ ป้องกันเราได้ ถ้าเกิดว่าเราไม่เลี้ยงเขา เขาก็อาจจะไม่มีกำลังค่ะ เราต้องเชื่อมั่นในบรรพบุรุษและเชื่อมั่นในความดี
ลูกหลานร่ำรวยและสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงมีพร้อมและทุกอย่างก็ บรรพบุรุษก็
มีความสุขมากๆค่ะเพื่อนๆ
มีแรงได้อยู่ได้กิน
ได้ไหว้บรรพบุรุษเหมือนกับว่าตัวเองได้กลับมาบ้าน
ไปนำ ไปนำ
มาอยู่กับครอบครัวของตัวเองและพี่สาวก็เพิ่งจะเสียชีวิตไป
บ่อย ลูกหลานกินข้าวกินน้ำกินข้าวปลายามใดก็บ่ต้องให้เอิ้นเด้อกินนำกันเลยเด้อ
แม่ก็เสียไปหลายปีแล้วแต่ความรู้สึกว่า
เพราะว่าบ้านเรา กินนำกันเลยบ่ต้องเกรงใจ
แม่ก็ยังอยู่ พี่สาวก็ยังอยู่
ดูแลรักสมรักษา
มันเหมือนกับว่าเราได้นั่งคุยกันในขณะนั้นตอนนั้นค่ะ
ญาติให้กินนำกันผู้ใดก็ลืมก็ลืมแล้วก็ อนุญาตให้กินนำกัน แต่ลูกมา
พอเราเสร็จแล้วเราก็จะได้อำลาผลหมากรากไม้
บารมีสูงแข็งแรง
เครื่องดื่ม
สิได้รวดเด้อลูกหลานต่อไปเด้อ
หรือกับข้าวกับปลาทั้งไก่ทั้งปลา
ขอบคุณหลายๆเด้
เครื่องเส้น
อ
แล้วขอให้เครื่องเส้นทุกอย่างนี้
ค่ะ
เป็นอาหารทิพย์ เมื่อเป็นอาหารทิพย์แล้วก็จะ อำลาผลหมากรากไม้ทั้งหมด ที่เห็นนี้ค่ะ เราก็จะแบ่งปันกัน
โอ้ยมาเด้อมากินข้าวเด้อเพื่อนๆเด้อ มากินข้าวกับเพื่อนๆกับลุงกับน้องชายน้องสะใภ้ มีไก่ทิพย์ ปลาทิพย์โอ้ยของแสบเด้อกินแล้วก็อยู่ดีมีแรงเด้อสุขกายสุขใจเด้อทุกคน พร้อมหน้าพร้อมตามาบ้านมาช่อง กินข้าวกับ พี่ชายทั้งสองคนแล้วก็น้องชาย ลูกหลา น้องหลาเฮาเด้อนี่เพิ่นจะสิด้วยหน้าตา
รอกว่าหมู่
รอกูหมู่เพิ่นว่า น้องชายหลารอกูหมู่เพิ่นน่ะ น้องสบายกำลังขดเขาอยู่แต่งพระเขาเฮ็ดกับเขาวให้
หมาย่านก็มูบอกว่า
เออ น่ะ
เมื่อกินอาหารกัน แล้วแม่เพ็ญก็จะได้ไปปลุก คุณแฟน เพราะว่าคุณแฟนแกนอนอยู่ค่ะ แกลุกขึ้นมาดูเมื่อกี้เห็นว่าเรากำลังเลี้ยงกันอยู่แกก็ถามว่าอะไร เพราะว่าอธิบายไม่ถูก ก็เลยให้แกเห็นแล้วอธิบายทีหลัง จากนั้นแล้วเราก็จะ จองแท็กซี่เพื่อจะเข้าไปในเมือง พอดีมันมีตลาดนัดพอดีค่ะ จะพาคุณแฟนเข้าไปในเมืองดูตลาดนัดสักหน่อย พาแกชมสักหน่อย
กำลังรอแท็กซี่ค่ะเพื่อนๆยืนรอแท็กซี่ เดี๋ยวแท็กซี่มา มาแล้วค่ะแท็กซี่ อ้าวแท็กซี่
Ja, holder den også, eller?
Ja.
Vet jeg meg.
Vet ikke. Hun er อ้าว bye Hun er foran oss.
Jeg er på
<laughs> ไปค่ะ ไปค่ะ ไปตลาด แท็กซี่ส่วนตัว แท็กซี่ส่วนตัว ซาเล้ง <laughs> เดี๋ยวแท็กซี่กี่บิกะ
Ja.
ร้อนก็ร้อนเหงื่อออก ฝรั่งนั่งซาเล้ง
Ja da.
ฝรั่งนั่งซาเล้งเสียยาหมดเสียดิ โอ้นี่ของโปรด ก็ถามเนี่ยนี่อะไร บอกนอนเหรอเออนอน <laughs> แล้วก็หันหน้าหนี อุ้ยสมป้าพี่ตาน ฮะ Fisk ซื้อ fisk 60บ่ไหมค่ะ
60ค่ะ
เอ๊ปลาส้มนี่อาหารเย็นค่ะ ซื้อให้ฝรั่ง อันนี้ปลาขาวค่ะปลาขาวทั้งตัวส้มปลาโอ้ไม่ได้กินมานาน น้ำลายไหล ปลาส้ม ใส่เบิงของอะไรของ อาหารมาร์ทไฟเกล
พริก ตำน้ำพริกกับผัก
ค่ะไหนคะ
แกก็ไม่เคยชินกับตลาดนัดเนาะแกก็ถามนั่นถามนี่นี่อะไรนี่อะไร แม่เพ็ญก็ตอบไปค่ะ
<laughs> เออนี่เนี่ยมัม ก็ถามว่านี่อะไรบอกว่าอาหารแล้วอาหารอะไรบอกขี้ปลา <laughs> ก็หัวเราะ
แต่แม่นอีหลีหวะ
เออขี้ปลาซิวอ่าว ปลาซิวอ่าวไปว่าปลาซิวใหญ่บ่
แม่น
โอ้
ชุดใหญ่ของปลาซิวค่ะ
อันนี้ก็ปลาซิวนะ
อันนี้ปลาขาวตัดหัวมีแต่ไข่
อ๋อ อันนี้เฉพาะปลาซิวอันนี้เนาะ
จ้าตัวนี้มันปลาขาวตัวนี้ไข่จ้า50 บาทเลยค่ะตัดหัวทำเรียบร้อย
ปลาขาวมีคนเอาไปขายอยู่บ้านเมื่อเช้านี่ นี่ล่ะกุ้งทอดค่ะกุ้งทอด ใช่ไหมคะ กุ้งทอดปลาเผา อุ้ยปลาอย่างไรนี่
ปลาเข็ง
ฮะปลาเข็งคือตัวใหญ่จิ
ปลาหมอปลาเข็ง
โอ้
เข็งก็เลี้ยงเนาะ
บ่เอาแต่หอยแครง
เอาบ่ของมีต้น
เอาบ่
แกะบ่ตัวอย่าง
เออ
เอาไปลวกเองก็ได้
มีน้ำจิ้มให้พร้อมเลยครับ
สั่งได้จ้า เขาลวกให้ติ
ให้ก็ลวกไข่ให้ลวกไข่เออลวกไข่ก็ดีจ้ะ เนาะมันก็แล้ว
เย็นนี้มีแขกมาหาพอดีเลยค่ะ ก็เลยซื้อหอยลวกและลวกสำเร็จ ไปจะได้เสร็จไปค่ะเพื่อนๆดูสิคะตัวใหญ่อยู่เหมือนกันค่ะ พอซื้อข้าวของเสร็จคุณแฟนก็เป็นคนถือให้ค่ะ พลุงพลังแม่เพ็ญก็ถือส่วนหนึ่งคุณแฟนถือส่วนหนึ่ง ทั้งน้องชายน้องสะใภ้พากันหอบพากันถือ ซื้อของเยอะเลยค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วเราก็ไปที่ สถานี จอดรถแท็กซี่ค่ะ แท็กซี่รออยู่ค่ะ
ขึ้นแท็กซี่ โอ้ย แท็กซี่ แท็กซี่ส่วนตัว
แม่เพ็ญก็ขึ้นแท็กซี่มาก่อน พอคุณแฟนขึ้นปุ๊บยางแบนกับเพื่อน <laughs> ก็เลยคิดว่าอ้าวจะทำยังไงดี แม่เพ็ญก็เลยถามน้องชาย บอกว่าจะให้พี่นั่งฝั่งโน้นไหม เขาก็บอกว่าเออมาก็ดี เพราะว่าแก นั่งฝ่ายมอเตอร์ไซค์ส่วนคุณแฟนนั่งบนซาเล้ง กับแม่เพ็ญทีนี้ซาเล้งน่ะยางมันแบนค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญก็เลยกระโดดไปหาน้องชายนั่งซ้อนท้ายแก ส่วนแกก็นั่งอยู่คนเดียวค่ะ ดูน่าสงสารจัง ดูว่าแกเหงาๆค่ะเพื่อนๆตลกดีค่ะ <laughs> พอไปถึงที่บ้านแล้วเห็นคนอื่นเขานั่งรถเก๋งกันค่ะ ส่วนเรานั่งซาเล้ง ส่วนที่ขับตามก็มี น้องสะใภ้ค่ะ นี่ค่ะ หอบพลุงพลัง
ดูเหือสิครับเพื่อนๆเหือเยอะเลย จะไปที่บ้านเพื่อนบ้านค่ะ จะเอาผลไม้ไปแจก <laughs> เหงื่อเข้าตา ผลไม้ค่ะ เป็นเงาะกับลำไย แล้วก็จะเอาไปให้ลุง ให้ลุงเสร็จก็ จะไปให้เพื่อนบ้านอีกป้าอยู่ฝั่งนู้นค่ะ เพราะว่าไปเยี่ยมแกเมื่อคราวที่แล้วก็ ไม่ได้มีอะไรติดไม้ติดมือ แล้วก็ลุงนี้ด้วย ไม่ค่อยเจอแก แต่ถ่ายไม่ได้ค่ะเพื่อนๆถ่ายตอนไปนี่แหละค่ะ